One friendly operator remaining. Op four last stop standing.
เอ้า
Op four neutralized.
โอเค สวัสดีครับ นะฮะ ก็กลับมาในซีรีส์ solo rank ต่อหลังจากที่ อ่า อี พี สาม ไม่ใช่โซโล่นะครับ แต่ว่าเป็นหลามกินมาแจมกันเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ทุกครั้งที่มีหลามกินมา พูดตามตรงครับ ไม่เคยชนะเลย <laughs> ชนะชนะชนะบ้าง แต่ก็บางจังหวะมันมันบางทีค่อนข้างชนะยาก เพราะว่ามันจะเป็น feel เหมือนว่ากลับมาเล่นกัน เพิ่งกลับมาเล่นกันทุกคนอะไรเงี้ย มันก็จะชนะยาก แม้กระทั่งในคลิป อี พี ที่สามเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยแทบยิงไม่ได้เลยนะ ถือว่าแปลกที่เราอ่ะดันเสือกยิงไม่ได้เองซะงั้น ทั้งๆที่เราควรจะยิงได้นะครับ โอเค ก็อันนี้เป็น อี พี สี่ นะ ก็ไปดูกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เราไปไอ้สัตว์ถ้าไม่อยากขาขาดโอ้โหเพื่อนบอกเลยผมเล่นในไซส์ทีไรบรรลัยทุกทีนะฮะไม่น่าแพ้เยอะเลย หลุดลงมาเจอ silver เนี่ย หนักกว่าเดิมอีกเล่นยากมากครับ
Deploying sensor.
Reloaded! Loading mag!
Op four last stop standing.
Friendlies victorious.
เข้าไปอีกจริงๆกำลังลังเลอยู่ว่าถ้าตรงนี้มันมามาได้โอเค โอ้ยเพื่อนเราโหดว่ะ เกมแรกต่อให้เหรอ สวยเฮ้ยโหดเกิน อุ้ย
One op four remaining.
เอา
Op four eliminated.
ที่สดๆหายไปไหนหมดแล้ว ยากละ
Op four found a bomb. You must defend it.
Loading new mag!
Friendly, last operator standing.
โอ้โหแม่ งสะบัดมาโดนเราตาย
Op four has placed the defuser near a bomb. Destroy it. Defuser located. Protect the bombs.
เข้า
All friendlies were eliminated.
จัด
Swapping mag!
As my friend would say, time to make a new door. See you on the other side.
เคลียร์รอบซ้ายก่อน
Op four last operator standing.
You left, bro.
เคลียร์เคลียร์
Do you like Gucci?
It's outside.
Cover me, cover me. Hey, cover me.
Defuser is active. Protected at all costs. Op four neutralized. Mission successful.
จระไก่ขึ้นอีกฟากหนึ่ง
Bomb has been located.
คนวะ
You have located a bomb.
Cover me, cover me.
Activating override. Laying down some cover.
Defuser is online and active.
ไม่มีคนอยู่งี้วะ
Op four last stop standing.
เอ้า
Op four neutralized. Mission successful.
จีจี โอ้โห เอาซะหน่อยเห็นไหมคือมันลงมาเจอกับ Silver ลงมาเจอกับบอลแล้วครับเพราะฉะนั้นผมต้องยิงได้อยู่แล้วครับไม่แปลก แต่ไม่คิดว่าจะลงมาขนาดนี้ไอ้เหี้ย คือผมไม่เคยลงแรงมายับขนาดนี้เลยนะ เกมต่อไปต่อเลยเพอๆถ้าจบ สี่หนึ่ง สาม สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ นะเดี๋ยวสามเกมเลยคลิปเนี้ย ว้าวคอนซูเลต ยากเนี่ย แตะคาห้องไปแล้วหนึ่ง
Bomb defuser in place. Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser. One friendly operator remaining. Op four, last operator standing.
กูวัดใจกับมึงแล้วกูแก้เลยละกัน อ้า
Defuser has been destroyed. Mission successful.
เลยครับ สวย สวย นายซื้อ เข้ามาจี เขารออยู่เข้ามาจี เพื่อนเราจะปาดแล้ววะ
One op four remaining.
แม่ สวยครับ
Op four eliminated. Mission successful.
ชั้นสองสองตัวนะ
Op four located a bomb. Protect it.
เออ
Mission critical.
ลงไป
Bomb defuser activated. Defuser located.
โอ้ของร้านครับ
Protect the bomb. Disable the defuser. One op four remaining.
เพื่อน อะไร ผมจะรับกระสุนแทนคุณ ผมจะรับกระสุนแทนคุณ
Friendly, destroy the defuser.
โอ้พลาด ลากกระสุนพลาดไปนิด
Special charge. Stay clear.
เอ้า <laughs> อะไรของมึงเนี่ยฮัลโหล ไอ้เหี้ยเพื่อนงงเลยทีนี้ โอ้พากูงงไปด้วยเลยนะเนี่ย
Friendly, last operator standing.
งงเลยอยู่ดีๆเพื่อนยิงกันเองเฉย
We have been eliminated.
จอดับ แถวบ้านเรียกจอดับฉากนี้ไอ้เหี้ย
Time to make it. Take cover. It's hot.
ไหนวะ ยังไอ้สัตว์
You must recover the defuser.
โอ้โห หามันไม่เจอ
Friendly, last operator standing.
ชิบหายละกูบอกเลย
fifteen seconds left. Ten seconds left.
เอาละเกมนี้ไม่จบง่ายครับ
We have been eliminated.
A really big fucking hole coming right up.
คำคำคำ
One Op four remaining. Bomb defusion initiated. Protect the defuser. Op four neutralized. Mission successful.
เก่งเกิน ไม่แล้ว บาดเจ็บ
เจ็บท้องเหรอ
เหม็นกลิ่นตัว เหมือนเริ่มเริ่มกลับมาเจอสีทองละ ก็คือแบบเริ่มแบบเริ่มเริ่มเจอคนที่แบบว่า alert กับเกมละ มีการ call มีอะไรละ ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าคลิปที่สี่นะครับ อี พี ที่สี่สำหรับอีกสองเกมนะครับอ่าเกมที่แปดและเกมที่เก้านะครับถือว่าดีมากนะที่สองเกมนี้เราชนะแต่ก็โดยรวมแล้วที่เราชนะได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราลงมาเจอกับคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์นี่แหละแล้วเรากล้าเล่นกว่าเขา ในหลายๆด้านมันก็เลยทำให้เราสามารถทำเกมได้แล้วก็บุกได้ แบบไม่ยากมาก แต่ก็มีบางเกมที่เขาก็บุกได้ดีอ่ามีบางเกมที่ฝั่งตรงข้ามก็เล่นฝั่งกันได้ดีนะก็ถือว่าต้องปรับตัวเหมือนกันก็ผมคิดว่าแรงเปิดมาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณโกสาม ถ้าให้เดานะน่าจะอยู่ที่โกสามแล้วหลังจากที่โกสามปุ๊บผมก็จะมาเล่นในแพทละกันก็ดูว่าจะกี่ อี พี นะฮะสรุป คลิปนี้ร้อย อี พี ไอสัตว์กว่าจะแพทไอ้เหี้ยไม่ใช่นะฮะ ก็ ฝากด้วยละกันสำหรับใครที่ดูแล้วชอบนะครับสำหรับซีรีส์ Solo Rainbow Six นี้นะครับก็จะทำออกมาให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับคลิปหน้าเจอกันนะสำหรับวันนี้แหบขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ